ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna Classic นะครับ ก็หลักๆเนี่ย เรื่องของ Luna Classic เนี่ยนะครับ ก็จะมี Bitcoin ด้วยนะ อาจจะมี Sol บ้างนะครับ ก็จะอยู่ในคลิปเดียวกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนได้ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาเข้าสู่ในเรื่องของ Luna Classic นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวชี้วัดตลาดกระทิงที่แข็งแกร่งเนาะนะครับ Bitcoin เนี่ยยังสามารถคงไว้ที่ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับ ฉะนั้นไอ้กราฟของ Bitcoin เนี่ย ถ้าดูตอนเนี้ย สี่ชั่วโมงก็ยังโอเคนะครับ แต่ใกล้หลุดเหมือนกันนะครับ กับกราฟหนึ่งวันเนี่ย โอ้รออีกสัก สามสี่ วันผมว่ากราฟน่าจะหลุดหลุดได้นะสำหรับ BTC นะครับ อาจจะวันที่ สามสิบเอ็ด อะไรอย่างนี้นะ ฉะนั้นในช่วงระหว่างเนี้ย อ่าเขาก็กาว Luna Classic นะครับ อาจจะมีการขึ้นของเหรียญแอลคอยก็ได้นะครับ เพราะด้วยไตรมาสที่สี่ ที่เป็นตลาดกระทิง ทุกคนก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นโอกาสของเหรียญแอลคอยก็ได้นะนะครับ ก็เขาบอกว่าเป้าเนี่ย ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย อ่า ราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับ แล้วก็ถึงประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ครับ แต่ผมต้องเน้นย้ำนะว่า อ่า ถ้าเกิดถึงราคานี้ได้นะโหต้องการแจกเงินเนี่ยของในฝั่งของอเมริกาต้องมีออกมาเป็นมหาศาลเลยนะครับ ก็ลองดูเอาละกันนะครับว่า Luna Classic เนี่ยจะจะสามารถฟื้นตัวได้หรือเปล่านะ ในช่วงขาลงอย่างนี้ผมว่าไม่น่าได้นะ อันนี้มาจาก เจ วอน Marks นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็พูดเอาไว้ประมาณนี้เหมือนกันนะ ก็ผมว่าไม่น่าจะได้นะครับ อาจจะได้เอาคอยบางเหรียญที่ไม่ใช่ตัวหลักๆนะครับ ที่ยังไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้ ผมมองอย่างนั้นมากกว่าก็เดี๋ยวเราก็ไปดูด้วยกันนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นตัวไหน นะครับ ข่าวที่สอง เป็นเรื่องของชุมชน Terra หรือ Luna Classic มีมติเอกฉันท์นะครับ ผ่านข้อเสนอ Luna Classic เนี่ยจะถึงหนึ่งดอลได้นะครับ แล้วเขาได้ผ่านข้อเสนอของ Terra Luna Classic อย่างเป็นเอกฉันท์ให้ลบโมดูลหลักที่แยกออกจากบล็อกเชน Terra Classic นะครับ นักพัฒนามีเป้าหมายที่จะปรับปรุงการบำรุงรักษา Luna Classic ลดหนี้ด้านทางเทคนิคนะครับ หมายความว่าพวกค่ากงค่าแก๊สอะไรพวกนี้ แล้วก็สอดคล้องกับระบบนิเวศของ Cosmos ในวงกว้าง เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์ได้นะครับ ฉะนั้นในชุมชนเนี่ยการเพิ่มขึ้นก็ใกล้ถึงวันเผาไหม้ของ ที เอฟ แอล แล้วนะ ฉะนั้นก็เลยอาจจะกลายเป็นโมเมนตัมของ Luna หรือ Terra ก็ได้นะครับ เราก็ต้องไปติดตามด้วยกันนะ ข้อมูลของ Luna หรือ Terra มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ย้ำนะครับว่า เออ ช่วงนี้มันมีคนก่อกวนสักหน่อยนะ นะครับ ก็เข้ามาพยายามด่าๆผมอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ บอกว่าผมเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวข่าวมันมีนิดเดียวเองนะครับ ทำไมคุณรู้ว่าข่าวมีนิดเดียวนะ แต่คุณไม่ไปหาอ่านเองนะ ผมบอกให้นะ จริงๆอ่ะ ข่าวมันมีเยอะนะครับ แล้วก็ อ่า ผมเอาย่อนะ พูดเอาย่อขนาดย่อแล้วนะ นะครับ แต่ไอตัวของเทคเนี่ย เป้าหมายมันน่าจะมีนิดเดียวนะครับ ก็พูดเอาไว้อะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่รู้จะทำคลิปทำไมนะครับ ผมก็มานั่งวิเคราะห์ด้วยเนาะว่าตัวของ Luna หรือ Terra เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีมิติอื่นๆอีก ก็ถ้าไม่ชอบผมแนะนำเลยนะครับว่าปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าช่องทางอื่นหรือช่องทางธรรมชาติอะไรพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข่าวของคริปโตช่องไหนดีกว่าผมก็หรือชอบมากกว่าก็แนะนำนะครับว่าลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้อยากจะยุ่งอะไรมากนะ แต่ผมอ่า <coughs> ผมก็แจ้งไว้ประมาณนั้นนะครับ ว่าเราได้ทำตามกำลังของเรานะครับ มีกำลังเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นอ่ะนะนะครับ ผมก็แปลข่าวมาอะไรอย่างเงี้ยนะ จาก Google อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มีบางคนก็พยายามที่จะพูดนะครับ บอกว่าพูดเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ากวนแบบนั้นนะ ก็ผ่านไปเลยนะครับ เนาะช่องผมอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้นะครับ ก็เน้นย้ำประมาณนั้นว่าไปหาที่ชอบที่ชอบแล้วกัน ที่ว่าไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าผมก็พูดหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ผมพูดหลายครั้ง นะครับ ว่า อ่าคอนเทนต์ของผมเนี่ย มันก็ไม่ได้ถูกใจทุกคนแหละ นะครับ จะกาว ก็มีบ้าง นะครับ อาจจะคุณอาจจะอาจจะอ่านแต่หัวข้อแล้วก็ เราก็มาวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณละกันนะครับ แต่ว่า บางทีเนี่ย มันก็เกินไปนะครับ ผมเน้นย้ำประมาณนี้ ต่อมานะครับ ก็เป็นเจ็ดรายการของ Binance นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นเหรียญใหม่ นะครับ ที่กำลังจะมีการ list นะ มีหลายตัวเลยนะครับ เพราะว่าเราเห็นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Binance ก็ อ่า list เหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Scroll นะครับ ก็รวบรวม ความรู้แบบศูนย์ แซด เค ชั้นนำสำหรับ Ethereum Lumia นะครับ Layer สอง แล้วก็เป็นพวก อ่า อาวะด้วยนะครับ ก็จะมีอย่าง Engine Layer นะครับ แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มการเดิมพันของ Ethereum ชั้นนำ เนาะ อย่าง EtherFi นะครับ ก็มีหลายตัวเลย อ่ะนะครับ มีหนึ่งเหรียญ ที่ Binance เนี่ยจะ list เหรียญ Altcoin นะครับ ก็ประกาศเปิดตัวเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Safe S A F E นะครับ พร้อม leverage เจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ เลย นะ ก็ อ่า Binance Future นะครับ ก็ใครจะเทรดเนี่ยก็เป็น Safe ต่อ USDT นะ ในวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ก็ลองติดตามเอาดูแล้วกันนะครับ สำหรับข่าวของ Binance ต่อมานะครับ ก็เป็นข่าวของ Tron นะครับ พุ่งขึ้นเนี่ย ประมาณ หก วันติดต่อ แต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม จัสตินซันได้ทำนายนะครับ เกี่ยวกับระบบนิเวศของ Tron นะ นะครับ หรือเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ซึ่งเป็น สกุลเงินดิจิตอลใหญ่ที่สุด สิบ อันดับแรก ก็เพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดหนึ่งหกหก ดอลนะครับ และเนื่องจากตอนนี้เข้าใกล้จุดแนว ต้านนะครับ ที่สำคัญ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ที่เป็นระดับโดดเด่นนะ เนื่องจากเป็นจุดสูงสุดในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม และในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ในโพสต์บน X ซันก็คาดการณ์ว่าโทเค็นจะได้ทำงานได้ดีอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นะ แล้วก็ สนับสนุนการฟื้นตัวของมีมคอยหลายตัวด้วยนะครับ โดยเฉพาะ คือลูกที่สอง ในความดูแลของ เชนทอน นะครับ และก็เป็นก้าวหนึ่งของ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็ทะลุ ก่อนหน้านี้ก็มีการโฟโมกันบ้างสำหรับเหรียญ meme coin อย่างพวก Sundog Sunpump อะไรอย่างนี้นะครับ บูคอง อันนี้ก็เป็นการโพสต์จากแจตินซันวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก เนาะ ก็คือผมว่าหรูแล้วนะครับ เพราะว่า อืม อุปทานมันเยอะนะครับ เยอะมากๆเลย นะ ผมก็ยังไม่เห็นนะครับว่า อุปทานหลักหมื่นล้านน่ะเหรียญนะครับ อย่างพวก เอ ดี เอ ดี เอ หรือ เอ ดี เอ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี นะ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็อุปทานเยอะขนาดนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครับ ว่าในอนาคตเนี่ย ราคามันจะไปได้ยังไงบ้างนะ ฉะนั้น ที อาร์ เอ็กซ์ มีแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งหลังจากจุดต่ำสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าสี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมักจะมีความสัมพันธ์น้อยกว่า Bitcoin นะครับ และเหรียญอื่นๆ เช่น Ether หรือ Ethereum แล้วก็ Solana นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ย ทอนต้องทะลุผ่านแนวต้านที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้า ให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ไปถึงประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็ ก็ถือว่าแข็งแกร่ง นะครับ เนาะ แล้วก็เป็นระดับสูงสุดในปีนี้นะครับ และยังคงเหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ สัปดาห์ และ ยี่สิบห้า สัปดาห์ ส่งผล บอกนะครับว่าตรงเนี้ย ตัวเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ หรือตัวเหรียญเครือข่ายทอนเนี่ย จะเป็นตลาดกระทิง นะครับ แนวต้านคือ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้าศูนย์ เป้าคือ ศูนย์จุดสอง ผ่านได้ฉลุย ต่อมาก็เป็นข่าวของ Liberland นะครับ เฉลิมฉลองการเปิดสำนักงานในดูไบอย่างไม่เป็นทางการ เพราะว่า ทาง Liberland เนี่ยเป็น ความดูแลของคุณจัสตินซัน นะครับ ในรัฐในประเทศ Liberland นะ ก็สนับสนุนเสรีภาพและรากฐานของบล็อกเชนนะครับ ก็เปิดตัวในสำนักงานแห่งแรกในดูไบ เพราะว่าพื้นที่ของ Liberland มันมันน้อยนะครับ ฉะนั้นในงานดูไบที่ Key Difference นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ Cluster ไฟว์ นะครับ ชั้น เจ็ด ของ จี แอล ที เมืองดูไบ วันที่ ยี่สิบหก ตุลา เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็จะทำเรื่องของเว็บ สาม และการกระจายอำนาจ โดยเฉพาะนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น นะครับ เขาก็เตรียมตัวนะครับ ที่จะขยาย เครือข่ายเนาะ แล้วก็ขยายตัวบล็อกเชนของ ในประเทศเลเบอร์แลนด์นะครับเลเบอร์แลนด์ก็น่าจะมีเทคโนโลยีพวกนี้ที่ก้าวหน้าเนาะฉะนั้น พวกประเทศเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะตามอย่างเอลซัลวาดอร์ผมว่าง่ายนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญของ Bitcoin นะครับเนื่องจากวาฬ โบราณเนี่ยวาฬในยุคแรกของยุคซาโตชินะครับปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ สองพันเก้า นะครับอันนี้การวิจัยของ Arcane Intelligence นะครับวาฬ Bitcoin โบราณที่เริ่มขุด เหมืองสกุลดิจิตอลชั้นนำนะครับในช่วงวันแรกๆของการดำรงอยู่นะครับก็คงขายการถือครอง ต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือขายยังไม่หยุดเลยนะนะครับก็เป็นเหตุที่ทำให้ Bitcoin เนี่ย สภาพแบบค่อนข้างซึม นะครับ ฉะนั้น BTC มูลค่าเกือบเจ็ดสิบสองล้านดอลลาร์แน่นอนว่าธุรกรรมเหล่านี้ค่อนข้างมีนัยสำคัญ สำหรับสินทรัพย์มูลค่าล้านล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมธุรกรรมเหล่านี้จึงไม่มีผลกระทบนะครับต่อราคาสกุลเงินดิจิตอลชั้นนำก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทำไมวาฬโบราณจึงตัดสินใจที่จะเลิกกิจการถือครอง นะครับที่ถือครองมานานเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับก็ยังถืออยู่เรื่อยๆนะครับก็เอาออกมาขายนะไม่มีใครรู้ ก็ในส่วนนี้เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ ทำให้ราคาของเหรียญคริปโตนะครับมันก็ drop ลงในช่วงนี้ drop ลงมากเลยนะครับเป็นสภาพแบบซึม ก็ยังไม่ได้ลงนะครับยังไม่ได้ขึ้นไม่ยังไม่ได้ตัดสินใจ นะก็ข้อมูลเนี่ย ของ Bitcoin นะครับใน อ่า Bitcoin ในในยุคแรกเนี่ย น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ ผมลืมข่าวนี้ของไปนะครับสำหรับ ตัวในเครือข่ายของทอนนั่นก็คือสันปั๊ม นะครับ Bitconomy ก็ให้ความร่วมมือด้านระบบนิเวศนะครับและก็ ทางกลับ นะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะครับ งานมีมบนเครือข่ายของทอนเลยตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นการโพสต์จาก Bitconomy วันที่ยี่สิบสี่ตุลาปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ ก็ร่วมมือกันตรงนี้นะก็เตรียม ดูเอาละกันนะครับ นะครับ มาดูข่าวของ Bitcoin อีกอันหนึ่งก็คือ Bitcoin ในยุคซาโตชิตื่นขึ้นเนาะ ข้อมูลนี้มาจาก วาน Alert นะครับทำกำไรมหาศาลถึง หนึ่งแสนหกหมื่น โทษนะครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้าน สามแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับเราก็มีที่อยู่ประมาณห้าสิบ BTC และปัจจุบันมูลค่าเกือบ สาม จุดสาม ล้านดอลลาร์นะครับก็ถูกใช้ใช้งานอะไรประมาณนี้นะ เขาบอกว่าย้อนกลับไปปี สองพันสิบ นะครับ ในช่วงนั้นก็ BTC เนี่ยมีราคาแค่ สอง ดอลลาร์เองนะครับ วานเลยได้ รายงานนะครับว่า ห้าสิบ BTC เนี่ยมูลค่าประมาณ สามพัน อ่ะ สามล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ก็เพิ่งเปิดการใช้งานหลังจาก สิบสี่จุดสาม ปีนะครับ มูลค่าประมาณ สอง ยู เอส ดี นะครับ ในปี สองพันสิบ นะ ก็มีการเคลื่อนไหวถึง ห้าสิบ BTC นะครับ ประมาณ สามจุดสาม ล้านนะครับ ก็เพิ่งเปิดใช้งานหลังจาก สี่จุดสาม ปีนะครับ มูลค่าประมาณ สอง ยู เอส ดี นะครับ ในปี สองพันสิบ นะครับ อันนี้ก็มาจากวาน Alert ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อมานะครับ ก็เป็นเหรียญไพนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ สามจุดหนึ่งห้า ดอลถึง หก ดอล รอบกระทิงนี้นะครับ ไพก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อ Altcoin Season เริ่มต้นหรือไม่ อันนี้ไพเนี่ย ส่งสัญญาณเป็น bear มานานเลยนะครับ เนาะเรามันอยู่ใน chain ของ Sol ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Sol เนี่ย จะมีการ predict ราคาหรือเปล่านะ ที่จะเอาตัวของไพขึ้นนะครับ ซึ่งเขาวิเคราะห์ตั้งเป้าหมายนะครับ โดย macro สองรายการสำหรับไพเนี่ยที่ประมาณ สามจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ และ หก ดอลลาร์ในรอบขาขึ้นของ Bitcoin ก็ยังคงแข็งแกร่ง เหนือประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ได้นะครับ แล้วก็ในไตรมาสสี่นี้ด้วยเนาะ นะครับ จากนั้น คนเขาก็กำลังดูอยู่นะครับ ว่าไพจะโดน ปั้นหรือเปล่านะ นะครับ เขาก็ตั้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสามจุดหนึ่งห้า ดอลลาร์นะครับ เป้าหมาย สองจุด สองถึงหก ดอลลาร์นะครับ อันนี้มาจาก Crypto Bullet นะวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองใน ตัวของ X หรือ Twitter นะครับไพเนี่ย ก็พยายามที่จะทำราคาอยู่เนาะ ซึ่งเป็นการกาวเนี่ย ผมว่าไม่ได้แตกต่างจาก Luna Classic เลยนะครับ แต่ไพอาจจะขึ้นก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีวาฬคอยเทขาย นะครับ ไม่ก็มีวาฬคอยเทขายราคา นะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นไปมันก็ไปได้ โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่ม Luna Classic นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna Classic จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ